คำเด้อปู่กับย่าอยู่นี่ก็ได้
จึ๊บ
นี่
ครับ
จะไปใส่มึงอยู่นี่ ออกคักๆเด้อนี่ศูนย์สี่เจ็ดนี่
อัญเชิญไทยองค์นาคา เจ้าแก่ ลาลาสิลำพรละอ่อนถวย อ่อนถวยสิลำพรละอ่อนถวย โอเดละบัดนี้ ละบัดนี้บารมีเชิญองค์มิ่ง อนันตานาคราชมิ่ง ให้มาลิงดอกลำแยง ลำแยงให้มาลิงดอกลำแยงสายพินบ่หอยแหง โอ้ยหอยแหง ปกแถวทั้งทองหมดจะลิ้นองค์เรื่องลอง อันเชิญทองทัศนา ทัศนาอัญเชิญทองทัศนา
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆมาสั่นว่า
ใจเย็นๆสิปู
แม่ใจเย็นใจเย็น
เออปูที่จุดยาสูบให้ปูไหม
ปูหลายก็หมดแล้วเนาะ
มาไต่เทียนปานให้ไต่ให้ผีถูกไว้
จุด
แม่นตัว
ว่าอนุญาต
ลูกหลาน หาเขาให้ผีกินตัวไต่เทียน
จุดยาแล้วปูเพราะว่าไฟมันห่อนมือ เออนั่นเห็นบ่
จะได้รับทรัพย์บ่เนาะ
เอาสิมีบารมีขึ้นหลายกว่านี้สิมีโชคมีลาภ ออกพรรษาปู่สิมาอยู่นำอยู่ เดี๋ยวนี้จำพรรษาอยู่นำปู่ศรีสุโธอยู่ สิ มาอยู่นำลูกชายสิมาสร้างบารมีให้ดังทั่วกล่องปัตตภี
สาธุสาธุ
หาที่ไหนเปรียบบ่ได้สิให้ดังกว่าวัดกุฎแห่ แต่ว่างวดนี้บ่ได้สันลามะพร้าวเนาะ
มันบ่โศกมันบ่โศกปูขออนุญาตหลาย
มันหาบ่ทันมันหาบ่ทัน
เว้ยน้องอยู่นี่ก็ได้
แต่เอา
น้ำน้ำอารมณ์เหรอปู่
ปูแม่นกุมารทอง
ๆจ้าจ้า ผู้ขาบ่เอาให้ดอกน้ำแดง
ปาน้ำมะพร้าวผู้มัก มื้อนี้บ่สันน้ำลูกน้ำหลานดอกลูกหลานบ่มีสุขมีลาภ
จ้า
มันสุยมัน ให้ตรงเป๊ะเนาะบ้านเนาะ
ถ้าฟังอยู่
เนาะลูกชายเนาะ
แม่นพ่อแม่น
ถ้าฟังเสียดีบาดนี้ปูบาดนี้
ดังมีชื่อเสียงดังกว่าวัดกุฎแห่เด้อ
สาธุ
ลูกหลานถ้าฟังเสียดีปูเดี๋ยวนี้
น้อยถ้าฟังติ
ครับปานไหนเนาะ
ปูอินตาเซียว หมอหมอมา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 ใกล้ๆเฮามานี่ งวดวันหนึ่งหมอว่าเขาสิลอกเลขหนึ่งเจ็ดสี่แม่นบ่
เพิ่นเอิ้น
บาทนี้มันออกอีหลี แต่มันผิดตัวหนึ่ง มันเป็น สี่บ่มามันเป็นหนึ่งมาแทนเนาะ มันออกตัวทั้งหน้า ปู่อินตาว่ากองสลากเขาสิล็อกเลขหนึ่งเจ็ดสี่เด้อหมอว่าสันว่ามากระซิบใส่หูปู่
บางหันวัน
แม่น
งวดที่ผ่าน
แม่นแม่นแม่นมันออกอีหลี เจ็ดหนึ่งน่ะมันออกตัวทั้งหน้า
อืม
เขาสิเอาสี่มาแต่หนึ่งเลขมามันเลยเป็นหนึ่งสองตัว งวดนี้
ดูว่าท่านนั้นมันจิถือหรือปูเขาว่าขายเขาอัน เฮ็ดจังไดบัดนี้
มันสิอันอยู่บ่
รักแล้วบ่อันดอกปู
เลขปู่ไว้อันดอก
นี่
ให้ลูกหลานซื้อได้รางวัลใหญ่
เลขปูว่ามี
ได้แจ็คพอตเอาบ่สามสิบล้าน
เอา
เอาจ้า
งวดนี้เด้อ
จ้า
ปู่อินตามาหาปู่อีกแล้ว บอกว่าหมอหมอเขาสิล็อกอีกที่หัวสิมานี่ ปู่เลยว่าล็อกตัวไหน สิไปบอกลูกบอกหลาน ให้เขาพากันซื้อ ซื้อแต่หัวปีมันคอยสิได้รางวัลใหญ่เนาะ มันคอยสิบ่เต็ม ให้ลูกให้หลานพากันไปซื้อโลด โอ้ ยาสูบกับบ่ติด
อย่า ว่างไว้ก่อนก็ได้ปูว่าต้องสูบมัน ปูสีเมา
กระดานอยู่ทางหน้าเด้อปู
ออกพรรษา ลาพระเจ้าสิมาอยู่นำลูกชาย
มาแต่พอมาซอยลูกตา
ปูมาอยู่พี่ลูกหลานก็เที่ยว
เออเที่ยวไปเที่ยวมาสิตัว
อืมลูกหลาน
มันสิไปยากหยังภาษาปูยางเก่าเดี๋ยวนี้ก็ฮอด
ลูกหลานก็มาหา
เที่ยวไปเที่ยวมาก็เก่าแล้วออกพรรษาแล้วสัญจรไปได้หลายที่ ปู่ได้ยินเสี่ยวว่าเด้อ
จ้า
เสี่ยวมาบอกปู่อินตามาบอกอยู่กองสลาก
พอแล้วเนี่ย
เป็นภูมิเจ้าที่อยู่นั้น
ปูอิน
มาบอกลูกบอกหลาน ว่าเขาสิหลอกตัวนี้ สงสัยสิมา อยากให้ลูกให้หลานได้สร้างบุญสร้างบารมี ได้มาสร้างกุฏิซอยพระคุณเจ้า
ลูกอยากสร้างหลายอยู่พอจังอยากสร้างพระ
ปิ้งมาหล่นตัวบัด
สร้างพระโอ้ยเปลี่ยนหลังคาอยากเปลี่ยนพอ ค่ามันหัว
มันโปรด
เอาปูเขียนแล้วบัด
สามตัวตรงๆงวดเดียวพ่อ งวดเดียว สามตัวตรงๆงวด
สิสิมีหม่องเขียนเบาหน้าบัดนี้
เต็มหน้ากระดานเลย
สิไปให้ยังลูกหลานหลายตัวแท้ สิมีเงินซื้อที่แต่ป่านนี้ก็ถูกแล้วดิ หาเงินสิซื้องวดต่อไปก็บ่มี
แม่นอยู่ปู
อย่าอย่าให้เป็นทางไหน
บาดนั้นหาปูตัวนั้นตัวนี้แล้วเงินสิซื้อก็บ่มีจักบาท
โอ้ยก็ว่าจังซั่นล่ะแต่ว่าก็สิหามาซื้อคือเก่า
หอดติดหนี้ติดสินเขาบ่ทวน
ถ้าติดแล้ว
งวดกับปูเอ้ย
สนมไม่กินครับปูเอ้ยสมงวดเลย
มีท่านให้ให้เขาไปพูดนี่
งวดสงวดตัว
เอาไว้อยู่
นี่
ปูก็ถือไปแล้วบัดนี้
ปูเน้นเอาปานนั่นละเอาปาน
เอาสิลอกตัวนี้ ลูกหลานเอาบ่เป็นกับข้องัดนี้หมาตายซะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ให้คนลังไหลมาเทมาจนบ่มีหมองจอดหมดเด้อรถเด้อ
สาธุ
สาธุสาธุ
ขนลุกแล้ว
คนลุก
โอ้ยบาดนี้
ได้คักบ่
แล้วปู
ผู้ใดของใจถามมา
อันสองตัวข้างล่างว่ามีติปู
อ้าวปูให้เท่านี้ยังสิถามอีกล่ะ
มันเตียงมันเตียง
มันเตียงซับครับ
เอาหลายตัวหลาย
บ่ดีบ่ปูให้ซ้ำนี้
แล้ว
มันสิบ่ได้ซื้อหลายโตเอาแขนแขนเลยนี่
บ่มีเงินปูเลยให้
ปูให้แขนแขน
ตัดเล่น
ไปหาซื้อเลยรางวัลใหญ่
อยู่ในนี่ครับอยู่ในนี่ปู
ให้สลัดเอาสิให้ปูจับมือซื้อเพิ่นบ่ลูกหลาน โอ้ยก็สิคักปานนั้นติว่า
อยากได้หลายตัวหลายเตียงเตียงทุนเขา
นี่เด้อ
เอาสามตัวแขนแขนนะปูเนาะ
ลูกชาย เอ้ย
ครับ
ปูชีพขาวนี่ ถวาย ให้เป็นปัจจัยใดมาสร้างกุฏิใหม่บ่ให้หลายคือหมู่ดอก
สาธุ
ปูให้สำนีละนี่พากันรวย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 และรวย
สาธุ
ให้ได้มีเงินมีทอง สาธุเอาเด้ออย่าสาธุ
สาธุสาธุ
หอดมือมาหาเงินที่ซื้อก็บ่มีเด้
ว่าสั่นปูว่า
ผู้บางคน
บ่มีก็หาเงินเอา
ผู้บางคนรับน้ำปูไปแล้วหอดมือมาก หาเงินที่ซื้อก็บ่มีบ่ได้น้ำหมูจ่อย
ปูคือเขียนได้สะใจพุ่นเนาะ
ต้องไปเนาะ
รางวัลที่หนึ่งเด้อเด้อรางวัลที่หนึ่ง
อย่าเป่า
รางวัลที่หนึ่ง
บ่ดัง
ผู้ใดบ่ซื้อปูเสียใจนะ
ไปแล้วเด้ ไปแล้วเด้อ
มืออนลอตเตอรี่ก็ออกแล้วปูแผงลอตเตอรี่ก็สิ
หมูเอาพอแล้วเจ้าของปล่อยตัว
ครับ
ศูนย์สี่เจ็ด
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 สาธุ
เจ็ดครับ
ให้ได้ยินหอดพระอินทร์
เอาเด้อจ้าเด้อเอาเอาเอา
ครับ
ได้ยินหอด
ให้ได้ยินหอดพระอินทร์
ได้ยินถึง
ให้เพิ่นได้ล็อกตัวนี้
ถึงพระอินทร์เด้อครับพี่น้องครับ
ใส่โล ปูชีพขาวสิอย่าง
ครับฟังเอาไว้ครับท่าน
กุญแฮก็เคยสร้างมาแล้วที่ได้เงินสามสิบสี่สิบล้านคุณ
ปูเหยียบไปแล้วครับ
ปูบ่ได้ประมาทชาติเทิงเด้อ
สาธุ
ปู
สาธุ
สิให้มันออกตัวนี้ซื่อๆเหยียบไว้บ่ให้มันดิ่นให้มันอยู่คิงนิ่ง
ลูกหลานเนี่ยขอเบิ่งบารมีปูละบาดนี้ได้ค่ะ
บาดนี้ลูกหลาน ให้อยู่ดีมีแห้งกันทุกคนทุกได้คุยกับลูกชายแล้วพ่อใจคักแล้วบัด
สา
ดีอกดีใจ
ธุ สาธุ
ทางยูทูบก่อนนะครับ เห็นชัดเจนไหมครับ ปู่ชีปะขาวเน้นย้ำให้กับหลวงพี่โต้งนะครับ ศูนย์สี่เจ็ดนะครับ เดี๋ยวทางเพจ คอยเบิ้งนะครับ ให้พี่น้องทาง YouTube เบิ้งก่อนนะครับ นะครับ นี่ครับ ทาง YouTube นะครับ สำหรับพี่น้องทาง เอฟ ซี ทาง YouTube นะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขในคลิปนี้นะครับ ปู่ชีปะขาวมาเน้นย้ำให้กับหลวงพี่โต้งนะครับศูนย์สี่เจ็ดตามนี้นะครับเด้อ ว่าวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ แล้วก็ เสียสายของพญานาคลูกหลานของพญานาคนะครับมือนี้ก็เลยมาให้ คุณนายเราเป็นพรีเซนเตอร์นะครับให้พี่น้องถ้าพี่น้องเคยไปเที่ยวเกาะเต่านะครับเคยไปแถว อ่ายังเกาะเรือยังเกาะ
เกาะเต่าอำเภอเอ่อเกาะเอ่ออำเภอเกาะพะงันจ้ะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเป็นเมืองท่องเที่ยว
จะเป็นคุ้นๆนาอยู่ครับเนี่ยครับ
ดำปากกาเพิ่นไปดำอยู่ปะการังบ่ค่ะ
หมอลำเกศสมน
ไปไปเป็นคู่ซ้อนดำน้ำอ่าใต้ทะเลแล้วก็อนุรักษ์ธรรมชาติทางใต้ทะเลปลูกปะการังอย่างเสียจากของกรมทรัพยากรทางทะเลเป็น ไปซอยกันทางพุ่นละ
คือสิจำนาเราได้เนาะค่ะ
คงจะจำได้นะครับ พี่น้องบ้านเฮ้าเนี่ยแหละครับใกล้ๆกันเนี่ยครับ หมอลำเกียรติสมนนะครับเดี๋ยวนี้เราไปอยู่ทางเกาะเต่านะครับเราขึ้นมาเยี่ยมบ้านนะครับเราเป็นคน ฝันเป็นคนมีเส้นนะครับเกี่ยวแก่กับ พญานาคนะครับ
ดำน้ำ
ผู้สอนดำน้ำจ้ะผู้ใดอยากไปสนใจกับไปหาได้เด้อจ้ะ เกาะเต่าสุราษฎร์
เอ้าย่ามาอีกแล้วนะครับพี่น้องครับ
ย่ามาเนาะบ้านนี้เนาะ
ย่ามาโอ้ปู ปูหรือย่าเนาะจ้า
เอา เอามือนี่เฮา
มาสายฟ้าแลบแล้วพี่น้องเอ้ย
คุณคุณภาษา
อืมนั่น เจ้าเคยบอกว่า เอามาใกล้ๆรถ
เป็น
ผู้ใดล่ะปูน่ะนะ
หน้าขี้น้อยด้วย
นั่นนาขี้น้อยอยู่ซั่นบอก เป็นยังคือมาถือกเมื่อนี่ปูไปดึงเอาตี
แม่แม่
กัลยาณติ
กัลยาณี
เขียนไว้แค่ไว้นะครับ
มาก็เลยได้ลงคุยกันตัวจังค่อย
ศูนย์สี่เจ็ดนะครับก็เป็นโชคเป็นลาภของไทเฮาแหละพี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้องใครมีโชคมีลาภก็เด้อค่ะเด้อ
ศูนย์สี่เจ็ดเนาะค่ะ
สี่เจ็ดเด้อจ้าเด้อ
ให้เรื่อยๆน้องกัน
เอาจับนิ่งๆจับนิ่งๆรถนะจับนิ่งๆรถจะเออให้พี่น้องได้แทบหน้าจอท่านนะครับ
ๆมาสั่งมาแปลงน้ำกันเด้อ เอาแคปจ้ะแคป
เอาแคปไว้เขียนไว้เด้อครับ
อันนี้คือหมอลำยังก็ครับ
อันหมอลำเกตสมนคนชาวนาเด้อจ้าเด้อ
สมนคนชาว
หมอลำเกต
แต่เราม่วนแล้ว
อืม